เป่าก่อน
อะ
เป่าก่อน
โอ้โห มีเรือมีเสื้อชูชีพพร้อม
เอาไว้ทำอะไรน่ะ
<laughs> เอาไว้
เอาไว้ทำอะไร
<laughs> ดูเสื้ออีอ้วน <laughs> ใส่ดีๆอ้วน เออ
ว่ายน้ำมันก็ไม่ได้น้ำตื้น
<laughs>
ซื้อจังเลย ลำบาก
<laughs>
เดี๋ยวสอง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่อยากไม่อยาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะลองเป่าสิ
สองสี่
<laughs>
สอง
เริ่มเริ่มจะตายแล้ว หายใจไม่ออกนี่
สองสี่
อ่ะของเฟสก็มีไม่ใช่เหรอ
เออ
เออ
เออก็จะเอาไปของนี้ ของมี
<laughs> โอ้โห
โอ้ย ไม่เป่าเลย
อ่ะของเฟสมีไหมของเฟสมีไหม
เป่าเฟซมี
เฟสมีไหม
เอามันเป็นแบบเนี้ย
โอ้ เออเอามันเป็นเรือ
เฮ้ยช่วย ช่วย
เออดีอยู่ดี
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
โอ้น้ำเกือบเข้าหูนี่
ไหน
เรือมันลมหน่อยอะไรอย่าง
อ่ะ หนักค่ะหนักเลย
เออ
เดี๋ยวแล้วมันไล่ลอยลูกนี่
<laughs>
นี่ทำรอเรือ
ทำนอเรือเออทำเป็นเรือ โหมาเล่นน้ำกันครับอากาศร้อน
ใช่ แนะนำอย่าใส่
ถ้าไม่อยากเจ็บ
ใส่ ใส่
อืม
แล้วเรือหายไป
เรือหายไป สุดยอดมากเลย
เรือ
อืม สนุกไหมครับ เย็นดีไหม
ยินนอนดี
แล้ว
เออ
ยินนอนดี
โอ้ เสื้อชูชีพก็มี
สองสี่
มีพร้อมหมด